เริ่มเลย
อาเจนเย่เล่าเลยที่นี่มีอะไรบ้าง
โอ๊ยโอเคเร็วมากว่าที่นี่เนี่ยจะมีคาเฟ่ว่าตรงไหนตรงไหนมีคาเฟ่ให้กินขนมกินน้ำเนี่ย
อ่า
แล้วก็ชั้นสองมี game station
อ่า
บอกเลยว่าน่าเล่นมาก หนูนัดเพื่อนไว้แล้วว่าจะมาเล่นเลยสวยมากค่ะข้างบนแล้วก็จะมีแบบเหมือนที่โล่งๆ ให้ทำกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วก็ชั้นสุดท้ายชั้นสี่นะคะ ก็เป็นแบบให้อาจจะให้มาใช้งานได้มีสตูจริงจังมากสำหรับใครที่อยากจะแบบเอ่อทำอะไรที่ครีเอทีฟอะไรอย่างงี้
อ่า อ่า เจนเย่อยากมาชั้นไหนมากที่สุด
เล่นเกมแน่นอนค่ะ
อ๋อ
จริงๆ หนูไม่ค่อยมีโอกาสได้เล่นเกมเลยอยากลองว่าจะเป็นยังไงอะค่ะเดี๋ยวจะชวนเพื่อนมาจะมาเล่นเกม
เออ
เช็คอินเหรอคะ
เออมาเช็คอินที่นี่หน่อย
อย่างแรกเลยต้องมาเช็คอินถ่ายรูปไม่งั้นจะตกเทรนด์
อ่า
ต้อง in trend นะคะทุกคนใช่
อาฝากฝากหน่อยลูก ใครสนใจใครอยากมาเช็คอินมาได้เลย
นะคะก็ใครเดินผ่านหรือว่าเห็นจากโซเชียลแล้วอยากมาต้องรีบมาเลยนะ ไม่งั้นแบบจะตกเทรนด์มันจะเอามันจะไม่ Gen Z ใครใคร Gen Z ต้องมานะคะต้องมาเช็คอินถ่ายรูปแล้วมันมีถ่ายรูปเป็นบูธด้วยอะไรอย่างเงี้ยน่ารักมาก
กลิ่นฝนใช่
ต้องแต่งตาเขียวแบบหนูมาด้วยนะ
ตาตาตาลูก
ตาเขียว
อ่ะ
อ่ะตอนนี้อัปเดตเห็นว่าฮอต
เจนเย่กลับกลับมาทำงานกับบี้อีกครั้ง
อ๋อพี่บี้ใช่ไหมคะใช่เพิ่งออกเลยค่ะล่าสุดเพลงกลิ่นฝนนะคะ
ใช่ โอ้ยนะฮะแม่ตัดทำไมตัดสินใจแบบว่าเอ้ยยอมอ่อนใจอ่อนมาเล่น MV เป็นนาง
ใจอ่อน
MV ให้เขา
ก็อยากร่วมงานกับพี่บี้อีกอยู่แล้วอะไรเงี้ยเขาก็ชวนก็แบบได้เลยพี่ แล้วคือวันนั้นน่ะหนูอ่ะถ่ายซีรีส์กับพี่ก้าวเสร็จปุ๊บ แล้วก็ต้องไปถ่ายที่เขาใหญ่ต่อค่ะ ก็คือแบบได้นอนน้อยมากแต่ก็สู้ เพราะว่าอยากอยากจะร่วมงานกับพี่บี้อีก
ในตอนนี้เวลาที่เราเลือกรับงานเราเลือกรับงานแบบไหนอะเพราะว่าดูเหมือนแบบโห
คิวหนูก็น่า
เออ
คิวแน่น
จะแบบไม่ธรรมดาแล้วตอนนี้
เนาะ
คือก็เออหลักๆก็อาจจะเลือกจากถ้าถ้าเป็นแบรนด์เนี่ยก็จะเลือกจากแบรนด์ก่อน แต่ถ้าแบบอย่างพี่บี้ชวนมาอย่างเงี้ยหนูก็ไปหมายถึงว่าถ้าเราสนิทกันอะไรเงี้ยเราก็ช่วยกันก็ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างงานอื่น
จริงรับหมดเลยนะคะ
ไม่ใช่แล้วอย่างงานอื่นๆล่ะ
แล้วเราดูจากอะไร
อ๋อ
เพราะเหมือนเราตัดสินใจได้ด้วยตัวเองแล้ว
ใช่หลักๆ ตอนนี้ก็ถ้าเป็นบทอะไรเงี้ยก็จะดูบทเป็นหลักอะค่ะ จะซีเรียสบทมากๆ จริงๆมีติดต่อเข้ามาเยอะเหมือนกันแต่หนูก็จะเป็นคนที่ดูว่าโอเค เรื่องต่อไปเนี่ย มันจะมีอะไรที่มันจะพีคกว่าเฉียวอยู่ได้อีก เพราะว่ามัน standard มันก็ตั้งไว้ประมาณหนึ่งแล้ว ก็อยากจะหาอะไรที่มันท้าทายเรา แล้วก็เซอร์ไพรส์คนดูด้วยอะค่ะ
ความกดดันมันมันเยอะขึ้นไหมพอเราประสบความสำเร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มา
การเป็น
เออแล้วทีเนี้ยการเลือกงานหลัง
เออมันจะกดดันพอ
อ๋อกดดันใช่
จากนี้มันจะกดดันเราไหม
กดดันมาก หนูก็ไม่รู้ว่าเรื่องต่อไปจะเป็นยังไง เพราะตอนนี้ก็ยังก็ยังดูบทอยู่อะค่ะ แต่แต่แต่ก็มีมีมีติดต่อมาก็ กว่าจะถ่ายนี่ก็นานพอสมควรก็เลยไม่รู้
คิวฮอตนี่คือแบบกี่เรื่องตอนเนี้ยที่ติดต่อหนูมา
โห
เอาเอาแค่ติดต่อนะเอาแค่
ติดต่อ น่าจะห้าหกเรื่อง
มันมันเป็นซีรีส์มันเป็นเฉพาะเจนนี่มัน
ที่ confirm ไปแล้วที่ confirm
มันเป็น มันเป็นเฉพาะเฉพาะซีรีส์ในไทยหรือว่าเป็นต่างประเทศด้วยห้าหกเรื่องเนี่ย
ต่างประเทศก็มี
อ๋อ
นี่ล่ะ
เออ
โอ้มันก็ปึ้งอยู่ มันก็อยู่ๆ
อ่า
เหมือนหนูชีวิตเปลี่ยนเลยอะค่ะ
อ่าชีวิตเปลี่ยน
หมายถึงแบบตื่นมาอีกทีเอ้างงแบบ
อ่า
คนคนรู้จักมากขึ้นไปไหนก็เฉียวยูเฉียวอยู่ก็ดีใจดีใจมาก
ในตอนนั้นตอนที่เราตัดสินใจออกมาแบบเออเป็นอิสระเนี่ยคิดไหมว่าแบบ
ออกมา เราจะมาถึงจุด
เราเออเรา
เออ
นี้
จะมาถึงตรงนี้
ว่าเราเราจะมาถึงอยู่จุดนี้ได้
อ่า
เอาจริงๆ
อ่า
อืม <laughs> ไม่แบบหมอดูก็มีทักค่ะว่าแบบ
อ๋อ
เราก็ค่อน
นี่นี่
ทักว่าอะไร
ข้างมู
หมอไหนหมอไหน
เนี่ยเนี่ยพี่อยากรู้เลยว่าเขาทักว่าอะไรเขาทักว่าอะไร
ก็ทักว่า เออก็อ๋อแล้วจะดีอะไรอย่างนี้หมายถึงว่าแบบเราอาจจะได้รับโอกาสใหม่ ๆ ก็อยากให้ลองแบบเจออะไรใหม่ๆเลยนะคะตอนแรกเราก็ไม่ได้เชื่อหรอกอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบโอเคเราอยากลองอะไรใหม่ ๆ แล้วก็ลอง
เดี๋ยวนะเปอร์เซ็นต์ของการที่ตัดสินใจเป็นอิสระคือหมอดู
หมอดูเป็นปัจจัยหลักไหม
อืมก็ประมาณเยอะอยู่ อะไรนะคะ
แต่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 
ก็ทำอยู่ค่ะทำ
แล้วเขาเขาทักอะไรอีกไหมคะเขาทักอะไรอีกไหมพอเขาแม่นปุ๊บเราก็อยากรู้เรื่องต่อไปแล้วไง
เขาก็ทักว่าจะยิ่งกว่านี้อีกนะเอ๊ะหนูก็สงสัยว่าจะยิ่งกว่านี้ได้ไงเนี่ย
เขาบอกไหมไอ้คำว่าจะยิ่งกว่านี้คือ จะมาเมื่อไหร่หรือจะต้องเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเออ
หรือไป go inter อะไรแบบนี้
โอ้เขาบอกว่าอาจจะ go inter
โอ้ละเออ
ซึ่งถ้า
ตื่นเต้น
ถ้าเป็น
ถ้าได้ตามที่หมอบอก จะทำยังไง จะคุย
มีแก้บนไหมมีแก้บนไหม
เออจะแบบ
หนูไม่เคยบนเราแบบเรามั่นใจตัวเองอะไรอย่างเงี้ยไม่เกี่ยวไหม
แล้วการเพิ่มชื่อของเรามันเกี่ยว
พูดไปเลย
การเพิ่มชื่อของเรามันเกี่ยวกับที่หมอดูทักด้วยปะ
อะไรคะ
เออ
อุ้ย
หรือว่าอันนี้เป็นไม่ใช่เอาเหรอ
อ๋อ อ๋อเหรอ
เปลี่ยนชื่อความหมอดู
เอาเหรอ
ใช่ แต่จริง ๆ หนูก็ดูหลายคนแหละ อีกคนก็บอกว่าชื่อเล่นอันเนี้ยดีแล้ว ให้ใช้เจนเย่ หนูก็เลยอยากให้ทุกคนเรียกเจนเย่ต่อไปนะคะแบบมันส่งเสริมหนูอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ไป
หนูหนูเป็นคนมูหนักขนาดไหน
เย่
ในความรู้สึกหนูอะ
คือหลังๆอ่ะหนูตัดสินใจอะไรไม่ค่อยได้อะค่ะหมายถึงว่า
อ่าต้องต้องอาศัย
คือพอเราเครียดเนี่ยเราก็ไม่รู้แล้วว่าเราจะพึ่งอะไรดี
ก็เลยไปเป็น
เออ
เราก็เลยเป็นที่พึ่งทางใจค่ะใช่ก็อย่างน้อยเราสบายใจเราแบบ
เป็นที่พึ่งทางใจ
เออ ไปทางนี้น่าจะดีกว่าอะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะเชื่อบ้าง เชื่อประมาณหนึ่งประมาณหนึ่ง
มีคนมาขอเคล็ดลับหนูเยอะไหม
แป๊บนึงนะหนูเชื่อประมาณประมาณหนึ่งได้ไหมนี่คือเชื่อประมาณหนึ่งเหรอ
เออมีคนมาถามเราเยอะไหมอ่ะ
ก็เพื่อความสบายใจเฉยๆเลยค่ะว่าอุ่นใจให้อุ่นใจ ก็ค่อนข้างสูงอยู่
แปลว่าทุกครั้งในการตัดสินใจ ถ้าเรารู้สึกว่ามันยังตัดสินใจไม่ได้ เราเลือกที่ว่า เออถ้า
ดูหมอดูไปเลย
เออ
คือหนูว่าจริงๆอ่ะในใจหนูอ่ะมีประมาณหนึ่งแล้ว แต่แค่อาจจะถามเขาเพื่อความแบบ
มั่นใจ
ฟันธงให้มันดีเราก็จะได้พุ่งชนต่อไปอะไรอย่างเงี้ย
หมอดูก็ต้องเดาคำตอบในใจของเราได้ใช่ไหม
หนูว่าหนูว่าหมอดูดูออก ว่าเราอยากให้พูดอะไร
เขาทักเรื่องงานอย่างเดียวใช่ไหมลูกความรงความรักก็ทักไหม
เออ
โอ้ยเขาไม่ได้ทักเลยอ่ะหนูแบบช่วงนี้อยากโฟกัสงานโอ้ยตอบดารา
เจน ไม่เอาจริงๆเราแอบถามเราแอบถามบ้างไหมเราแอบถามบ้างไหมเรื่องความรักอะ
เราเป็นดาราอยู่แล้ว
จริง ๆ แบบยังไม่โฟกัสเรื่องความรักเท่าไหร่
ตอบดูดารามากลูก
แต่จริง
หรือหรือเป็นคนเชื่อหนู ถ้าเกิดงานรุ่งแล้วรักมันจะหมด
ๆ ใช่เขาจริงเขาก็ทักอยู่ว่าถ้างานรุ่งเนี่ยความรักจะไม่ดีต้องต้องเลือก
ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง
เออ
หนูเลยเลือกงานก่อนค่ะตอนนี้
อ่า เออ
แปลว่าหนุ่มๆที่จะเข้ามาคือตอนนี้คือเบรกไว้ก่อนเลย
พักไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาอีกสองปีนะคะอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมถึงสองปี
หมอดูบอกไว้เหรอ
หมอดูบอก
โป๊อีกละโป๊หมดเลยเนี่ย รู้หมดเลย
จริงเหรอเขาบอกว่าอีกสองปีถึงจะไอ้นี่เหรอ
จริงเขาก็บอกว่าไว้เขาก็ไม่ได้ ไม่ทันละ <laughs> ก็ใช่ค่ะใช่ก็ได้อะยอมแล้ว
อ่า
อ๋อแปลว่า
ใช่เอาไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะแปลว่าสองปีนี้ก็จะเป็นช่วงแบบ
โกยโกยไปก่อนทำงานให้เต็มที่ไปอะไรอย่างเงี้ย
แล้วแล้วงานอย่างอื่นล่ะพรีเซนเตอร์อะไรอย่างเงี้ยมีเยอะไหมลูก
อุ้ยเยอะเยอะอยู่
ตอนนี้กี่กี่ตัวแล้วที่ถือไว้
อ่ากี่ตัว
ลองนับสิลอง
อุ้ยเต็มมือพอดีเลย
อุ้ยแน่นหรือยังแน่นหรือยัง
ห้าปีไหม
แน่นหรือยังแน่นหรือยัง
ยังเหลือค่ะ ตอนเนี้ยหน้าเริ่มแน่นละ
อ่า
ผมผม
อ่าอ่ะมีอะไรอีกมีอะไรอีก
อะไรดีเฮ้ยเล็บเล็บเล็บผิวผิวยังได้ผิวยังได้
อ่ะ
อุ้ยเห็นไหมอุ้ยเสื้อผ้าเริ่มติดแล้วค่ะเสื้อผ้าเริ่มติดแล้ว
อ่ะโอเคค่ะ
พอแล้วเหมือนกันเออโอเคค่ะ
อ่ะโอเคค่ะเจนเย่เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณนะคะ
insert หน่อยนะลูก
อินเสิร์ตได้เลยครับ
เขาไม่สำคัญจะอยากอยากไปถ่ายที่เกาหลี
เขาถ่ายรูปให้หน่อย
แต่ไม่ทันก็
เดี๋ยวขอน้องถ่ายชุดน่ารักอ่ะ กล้องนี้นะลูกหนึ่งสองสามเดี๋ยวอีกช็อตหนึ่งนะหนึ่งสองสามชุดน่ารักอ่ะ
อันนี้มีอะไรอ่ะ
ที่เห็น
หนูดูเป็นคนขี้โม